เรื่องเล่า เขตแดนต้องห้าม ตอนที่สองเสียงจากใต้พรมแดน เสียงฟ้าร้องกึกก้อง สะท้อนทั่วหุบเขาในยามพลบค่ำ ท่ามกลางเงาไม้ที่แน่นทึบ และกลิ่นดินชื้น ปะปนกลิ่นใบไม้แห้ง ราวกับธรรมชาติกำลังกลืนกินสิ่งใดบางอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ภาพตัดสลับอย่างรวดเร็ว กล้องถ่ายภาพวางอยู่บนพื้น เต็มไปด้วยรอยเปื้อนโคลนและคราบเลือด รอยเท้าที่ลากยาว หายลับเข้าไปในความมืด เสียงซ่าๆของวิทยุสื่อสารยังคงดังเป็นระยะ แม้ไม่มีมือใดกดปุ่มก็ตาม ปล่อยเขาเข้ามา ถึงเวลาแล้ว เสียงนั้นยังคงวนซ้ำเหมือนเครื่องบันทึกที่ไม่มีวันหยุด ย้อนอดีต ความลับในแฟลตเก่าของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง ณ กรุงเทพ ห้องพักเล็กๆ ชั้น 4 ของแฟลตเก่าในย่านบางซื่อ เต็มไปด้วยแฟ้มเอกสาร แผนที่เก่า เครื่องบันทึกเทปยุค 90 และภาพถ่ายที่มีสีจางด้วยเวลา บนผนังมีกระดานไม้ที่แปะรูปถ่ายและข้อมูลของเขตเงา ซึ่งเขียนด้วยหมึกแดงว่า โปรเจกต์โซนเงา วิณณ์ นักข่าวสารคดีแนวลี้ลับวัย 31 ปี กำลังเปิดดูสมุดบันทึกของกาล เพื่อนเก่าที่หายตัวไปหลังเดินทางไปสำรวจชายแดนศรีสะเกษเมื่อ1 สัปดาห์ก่อน วิณณ์คือชายไทยวัย 30 ต้นๆ รูปร่างสูงโปร่ง ผิวสีแทนคล้ำ เนื่องจากมีการเดินทางไกลบ่อยๆ ผมยาวรวบมัดท้ายทอย ดวงตาคมเข้มที่เหมือนอ่านทะลุคน ภายนอกดูสุขุมและเย็นชา แต่ภายในคือคนที่ตั้งคำถามกับทุกอย่าง รอบคอบ รักความยุติธรรม และกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับ หากมันจะเปิดเผยความจริงได้ เขานั่งลงหน้าเครื่องอัดเทป หยิบเทปจากกล่องเหล็กที่เขียนไว้ว่า โซนเงา นิมิต ใส่เข้าไป และเปิดฟัง ข้อมูลนี้ฉันบันทึกไว้ในปีพ.ศ. 2527 หลังเหตุการณ์เสียงลับใต้ฐานพรานดำ พวกเขาไม่ได้หายไป พวกเขาเปลี่ยนไปต่างหาก ตาน้อย ผู้เฒ่าวัยกว่า 70 ปี อดีตพรานป่าที่เคยเป็นหน่วยลาดตระเวนชายแดนในยุคสงคราม ตาน้อยคือชายชราผิวคล้ำจัด ผมขาวเป็นหย่อม แต่ยังมีไฟในดวงตา สวมเสื้อผ้าฝ้ายพื้นเมืองสีมืด ใส่หมวกปีกกว้าง มีรอยแผลเป็นยาวบนข้างแก้มซ้าย ร่างเล็กแต่ดูแข็งแรงมาก เสียงแหบแห้ง แต่พูดด้วยความหนักแน่น ตาน้อยเป็นคนเดียวที่ยังอยู่ในหมู่บ้านติดแนวป่า ซึ่งคนส่วนใหญ่ย้ายออกไปหมดแล้ว เขายืนพิงไม้เท้า ดูท้องฟ้าราวกับรอคอยสัญญาณบางอย่าง เสียงจักจั่นเงียบลงอย่างผิดธรรมชาติ เงียบเกินไป ตาน้อยพึมพำเบาๆ ก่อนค่อยๆ เดินกลับเข้าไปในกระท่อมไม้หลังเก่า ที่ฝาผนังมีกระดาษหนังสือพิมพ์เก่าแปะไว้ เขียนหัวข่าวใหญ่ว่า การหายตัวปริศนาของเจ้าหน้าที่ชายแดน 21 นาย ในปี พ.ศ. 2526 ยังไม่มีคำอธิบาย ใต้กระดาษนั้นคือรูปถ่ายขาวดำของชายคนหนึ่งในชุดกันฝนสีเทา ใบหน้าเดียวกันกับที่กาลพบในป่าเมื่อไม่กี่วันก่อน กลับมาที่สถานีโทรทัศน์ ช่องข่าวภาคค่ำรายงานข่าวด่วนในเสียงที่เร่งเร้า มีรายงานว่าสัญญาณจากดาวเทียม GeoLine 5 ถูกรบกวนใกล้พิกัดเขตพรานดำ พร้อมเสียงแปลกประหลาดที่ยังถอดความไม่ได้ ผู้ประกาศย้ำว่า พื้นที่ต้องห้ามยังอยู่ภายใต้คำสั่งควบคุมจากกองทัพ แต่กลับไม่มีใครอธิบายได้ว่า เสียงที่ถูกบันทึกไว้นั้นคืออะไร วิณนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เปิดแผนที่พร้อมกับคลิปเสียงที่แปลงจากเทป เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูดของมนุษย์ มันมีจังหวะ คล้ายบทสวดเก่าแก่ ภาพสุดท้ายในจอคอม แสดง GPS จุดสุดท้ายที่กล้องของกาลส่องสัญญาณมาก่อนที่จะขาดหาย 14 องศา 37 นาที 12 วินาทีเหนือ 104 องศา 24 นาที 53 วินาทีตะวันออก เมื่อเช็คดูละเอียดแล้วไม่มีชื่อบนแผนที่ วิณหันไปคว้าเสื้อแจ็คเก็ต กระเป๋าเป้ และกล้องอินฟราเรด ก่อนพึมพำกับตัวเองว่า ถ้ากาลยังอยู่ที่นั่น ฉันต้องไปดึงเขากลับมาให้ได้ ภาพสุดท้ายของ part นี้คือเงาของวิณในกระจก เขาเดินผ่านภาพสะท้อนของตัวเอง ที่ดูเหมือนมีอีกเงาหนึ่ง เคลื่อนไหวไม่พร้อมกันอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวในเขตแดนต้องห้าม ตอนที่ 2 เสียงจากใต้พรมแดนก็จบลงเพียงเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ